สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ทุกท่านนะครับ เอ่อ ก็มาพบกันกับผมศรีภูมิสะสมทรัพย์ในช่องศรีภูมิ Channel เรื่องเล่าของศรีภูมิ วันนี้ก็เป็น อี พี สอง เอ่อ เมื่อ อี พี ที่แล้วเราสัญญากันว่าเราจะมาเล่าเรื่อง ตอนที่ผมเกิดกับปลาหมอสามตัว ว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอเค เราไปรับฟังกันเลย คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ย แน่นอนตอนนั้นผมยังไม่เกิด อยู่ในท้องแม่อยู่ อันนี้แม่เล่าให้ฟังก่อน ก็จำแม่มาเล่านะ ดีไม่ดียังไงก็เก็บไว้ในใจนะ ชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็ไม่ชอบ ก็คือว่า ตอนนั้นน่ะแม่ผมอะ มี มีงานประจำก็คือที่ร้านเนี่ย ที่บ้านเนี่ย เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว จานยี่สิบห้าตังค์ ห้าสิบตังค์ สมัยก่อนนะครับ เออ แต่แม่เขาตอนเช้าๆแม่เขาจะไป เก็บดอกพิกุลขายอะไรแบบเนี้ย ตอนนั้นโลสามบาท สี่บาท แต่ตอนเนี้ยโลร้อยยี่สิบ ทำไมขึ้นช้าจังก็ไม่รู้ ร้อยยี่สิบเอง ทุกอย่างขึ้นหมดเลย แพงจริงๆ แต่ดอกพิกุลถูกอยู่เลย โอเค งั้นเราไปกันต่อ ต้นวัดธรรมศาลา ต้นพิกุลเยอะ ต้นยางนาเยอะ นะครับ เป็นแบบร่มเย็นมากเลย ใครร้อนๆเนี่ยวิ่งเข้าวัดนี่คือเย็น น้ำที่ผ่านคลองเนี่ยก็ใสสวยใสสะอาด สะอาดมาก แม่ผมไปเก็บดอกพิกุลจน หลวงพ่อท่านเห็นนะตอนนั้นนะ คือหลวงพ่อสมศักดิ์ หรือเขาเรียกกันอีกอาจารย์อุ๊ด ก็คือชื่อเต็ม ชื่อเต็มของเขาก็คือหลวงพ่อสมศักดิ์ สันติธรรมรัตน์ นะครับ คือเขาก็สนิทกับแม่ ตอนนั้นแม่ผมท้องแก่ประมาณ เจ็ดแปด เดือน ทีเนี้ย ปู่ผมอะ พาพ่อผมอะ ไปฝากบวช กำลังจะบวช บอกว่าจะบวช มีฤกษ์ให้ไหม หลวงพ่อก็เลยบอกว่า ไปถาม เมียคุณก่อน เมียคุณก็คือแม่ของผม นะ ตอนนั้นแม่ เจ็ดแปด เดือน อยู่ๆ พอจะบวช เออ หลวงพ่อก็ คิดถึงว่า เออ คนเป็นพ่อ ไม่ห่วง คนเป็นเมีย คนเป็นแม่บ้างเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ทำนองนั้น ทีนี้พ่อใหญ่เขาก็เลยตะโกนมาว่า ไม่เป็นไรครับ ลูกสาวผม เดี๋ยวผมไปบอกลูกสาวผมเอง อ่า โอเค เรื่องมันก็เลยเกิด ทีนี้ปู่ไปคุยกับพ่อว่า เออ อีกเดือนเดียวก็บวช เมียมึงยังไม่ทันคลอดหรอก เมียมึงคงมา ในงานแล้วคงถือหมอนให้มึงแหละ พ่อผมก็บอกครับ ครับ ครับ เออ ก็ตามนั้นไป แต่พอถึง ณ ตอนนั้น วันนั้นจริงๆ พ่อผมเนี่ยต้องอยู่วัดเจ็ดวัน สมัยก่อนเนี่ยห้ามไปไหนมาไหนใดๆทั้งสิ้น คนจะบวชต้องอยู่วัดตอนกลางคืนห้ามออกไปไหน เขาบอกอย่างนี้นะครับ ตอนนั้น น่าจะแบบ ผมก็ใกล้คลอด พ่อก็เลิกมีเลิกจะบวช แล้วมีคืนวันที่เจ็ด แม่ผมเริ่มเจ็บท้องนิดๆนะ วันที่แปดก็กระตุ้ยกระตุ้ยกระตุ้ยหน่อย พอวันที่เก้านี่ เจ็บตั้งแต่ตอนเที่ยงเลย ทีนี้ก็เลยพาไปที่ ตอนนั้นแม่เห็นแม่บอกว่าสามพราน หมอสัน ผมก็ไม่รู้นะ ผมเกิดยัง ผมไม่ได้เกิด ไม่ใช่เกิดยังแม่หน้าตบปาก เออ ผม แม่บอกว่า พาแม่ไปคลอดที่หมอสัน ตอนนั้นหมอสันมีชื่อมากเลยในการทำคลอดที่สามพราน แม่ใหญ่ก็เลยพาแม่ไป ผมอะ ด้วยการที่แม่เขาเจ็บท้องตั้งแต่วันที่เก้าตอนเที่ยงอะ รู้ไหมแม่ผมคลอดผมวันไหน อีกวันหนึ่งอะ คือวันพุธตอนเที่ยงคืนก็คือ คือ คือวันที่เก้าแล้ว เช้าวันที่สิบ เรียกง่ายๆก็คือเที่ยงคืนครึ่ง อืม ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เพราะเวลามันจะหมดนะ เดี๋ยว อี พี หน้าผมมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรต่อ สำหรับ อี พี นี้ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ เจอกัน อี พี สาม